แต่เรื่องของการยุบพรรคได้ยินแล้วเนี่ยคนการเมืองก็มักจะขนลุกเพราะเนื่องจากว่ามันต้องทำหลายสิ่งหลายอย่างกันใหม่ค่อนข้างเยอะกับสิ่งที่สร้างกันมาอย่างน้อยที่สุดก็คือสมาชิกในพรรคขุนพลในพรรคที่ต้องจัดระเบียบกันใหม่แล้วถ้าขุนพลคนนั้นเป็นแม่เหล็กสำคัญนั่นก็หมายถึงผลกระทบที่จะเกิดต่อพรรคก้าวไกลด้วยนะครับขณะเดียวกันเราย้อนไปในอดีตดูหน่อยนะครับการยุบพรรคที่ผ่านมาตั้งแต่พรรคไทยรักไทยซึ่งตอนนี้ก็กลายร่างมาเป็นพรรคเพื่อไทย
อืม อืม
ซึ่งพรรคเพื่อไทยก็เป็นรัฐบาลอยู่ในขณะนี้ด้วยนะครับขั้นตอนของการยุบพรรคเนี่ยนะครับเราจะเห็นได้ว่าที่ผ่านมาในอดีตจะใช้เวลาไม่นานนัก
อืม อืมอืม
นะฮะเหมือนไทยรักไทยเนี่ยสามสิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบนะฮะยุบพรรคไทยรักไทยตอนนั้นมีพรรคประชาธิปไตยก้าวหน้าพรรคชาติพรรคพรรคพัฒนาชาติไทยนะฮะแล้วก็พรรคแผ่นดินไทยตอนนั้นเนี่ยประชาธิปัตย์โดนยื่นแต่ก็รอดนะฮะ
อืม
เพิกถอนสิทธิ์การเลือกตั้งกรรมการบริหารพรรคไทยรักไทยไปหนึ่งร้อยสิบเอ็ดคนเป็นที่มาของคำว่าบ้านเลขที่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยสิบเอ็ดพรรคพัฒนาชาติไทยสิบเก้าคนพรรคประชาธิปไตยก้าวหน้าเก้าคนและพรรคแผ่นดินไทยสามคน รวมระยะเวลาห้าปีซึ่งหลายคนนะตอนนี้กลับเข้ามาสู่วงจรการเมืองแล้วนะฮะเป็นไปตามรัฐธรรมนูญครั้งนั้นคือ
ใช่ครับ
สองพันห้าร้อยสี่สิบ เข้าข่ายอะไรบ้างมาตราหกสิบหกพรป.พรรคการเมืองปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ครั้งนั้นเนี่ยข้อหาเดียวกันเลยฮะ
อืม
กระทำการเพื่อล้มล้างการปกครอง
ใช่ครับมาอีกช่วงหนึ่งปีห้าหนึ่งก็มีกรณีของพรรคพลังประชาชนนะครับคือตอนนั้นเนี่ยศาลฎีกาแผนกคดีเลือกตั้งวินิจฉัยเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งคุณยงยุติยะไพรัตน์นะครับตอนนั้นเป็นรองหัวหน้าพรรคพลังประชาชนตัดสิทธิ์ห้าปีแล้วก็ส่งให้อัยการสูงสุดยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญยุบพรรคพลังประชาชนด้วย แล้วศาลท่านเองก็วินิจฉัยยุบพรรคจริงๆนะครับตัดสิทธิ์กรรมการบริหารพรรคพลังประชาชนไปสามสิบเจ็ดคนระยะเวลาห้าปีวันเดียวกันนั้นเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยยุบพรรคอีกสองพรรคเหมือนกันก็คือพรรคชาติไทยกับพรรคมัชฌิมาธิปไตยปมทุจริตการเลือกตั้งแล้วก็นับรวมแล้วทั้งสามพรรคในปีนั้นเนี่ยนะครับก็คือพรรคชาติไทยสี่สิบสามคนพรรคมัชฌิมาธิปไตยยี่สิบเก้าคนรวมกับพลังประชาชนอีกสามสิบเจ็ดคนตอนนั้นเนี่ยตัดสิทธิ์กันไปหนึ่งร้อยเก้าคนมันก็เลยเป็นที่มาของคำว่าบ้านเลขที่หนึ่งร้อยเก้าอะครับตอนนั้นก็เป็นไปตามการกระทำความผิดตามรัฐธรรมนูญปีห้าสิบมาตราสองร้อยสามสิบเจ็ดวรรคสองซึ่งพลังประชาชนเนี่ยเลือกตั้งสสกับสวปีห้าสิบมาตราหนึ่งร้อยสิบเอ็ดแล้วก็พรปพรรคการเมืองปีห้าสิบมาตราเก้าสิบสี่วงเล็บหนึ่งวงเล็บสองแล้วก็มาตราเก้าสิบห้าครับ มีปีหกสอง
ครับ
อันเนี้ยค่อนข้างที่จะใกล้แบบใกล้มากแล้วเราจำกันได้ใช่
ยังจำกันได้ยังจำกันได้
ไทยรักษาชาติ
อืม
กับการเลือกตั้งปีหกสองอ่ะตอนนั้นไทยรักษาชาติเนี่ยนะครับกรณีนี้เนี่ยศาลรัฐธรรมนูญมีมติเอกฉันท์ยุบไทยรักษาชาติจากปมกระทำอันเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ครับ
กับการเสนอพระนามทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเป็นนายกในบัญชีนายชื่อของพรรคณตอนนั้นนะครับซึ่งตอนนั้นก็มองกันว่าผิดตามพรปว่าด้วยการเลือกตั้งสส ปี หกสิบ มาตรา เก้าสิบสอง วรรคหนึ่ง วงเล็บสอง โดยมติที่ออกมาเนี่ย หกต่อสาม ว่าผิดตามมาตรานั้น สุดท้ายก็เพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งกรรมการบริหารพรรคถึง สิบ ปีอะครับ
อืมแต่ข้อหาที่คนสงสัยกันทั้งประเทศเนี่ยนะก็คือการยุบพรรคอนาคตใหม่
อืม
พรรคอนาคตใหม่เนี่ยเป็นการกู้ยืมเงินนะ เพราะว่ามีมติจากศาลรัฐธรรมนูญในกุมภาพันธ์ปีหกสาม เจ็ดต่อสองนะครับยุบพรรคอนาคตใหม่ ตัดสิทธิ์กรรมการบริหารพรรคไปสิบหกคน ไม่ว่าจะเป็นคุณธนาธรคุณปิยบุตรคุณพรรณิกานะฮะเป็นเวลาสิบปีตอนนี้ยังไม่ได้ครบกำหนดเวลาเลย ตอนนั้นเนี่ยพรรคอนาคตใหม่กู้เงินคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจฮะหัวหน้าพรรคหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดล้านแล้วหลักฐานเขามีชัดเจนเป็นสัญญากู้เงินนะฮะ ศาลรัฐธรรมนูญมองว่าเป็นการฝ่าฝืนมาตราเจ็ดสิบสองของพรปพรรคการเมืองปีหกสิบที่เขาบอกว่าไม่ให้พรรคการเมืองและผู้ดำรงตำแหน่งในพรรคการเมืองรับบริจาคเงินทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดโดยรู้หรือควรจะรู้ว่าได้มาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือมีเหตุอันควรสงสัยว่าเป็นแหล่งที่มาที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายฮะ แล้วพรรคอนาคตใหม่ตอนนั้นก็มีการโต้แย้งยืนยันว่าการกู้ยืมเงินนั้นมันไม่ใช่การรับประโยชน์อื่นใดที่ผิดกฎหมายแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยมันทำให้ตั้งคำถามนะครับต่อการยุบพรรคในรอบเกือบยี่สิบปีที่ผ่านมา
อืม ครับ
ว่าการเมืองไทยพัฒนาอะไรไปบ้าง
อืมอืม
แล้วตอนนี้คนที่ถูกยุบพรรคไปอ่ะไม่ว่าจะเป็นไทยรักไทยพลังประชาชนตลอดจนอนาคตใหม่เขาก็ยังอยู่ในการเมืองไทย
อืม
มันก็สะท้อนได้อย่างหนึ่งว่าไม่ว่าคุณจะยุบหรือว่าจะทำลายอย่างไรคนที่เขาเป็นนักการเมืองโดยสายเลือดของเขาเขาก็ยังคงอยู่ และที่สำคัญประเทศไทยได้อะไรกับการยุบ
ไปสร้างพรรคใหม่อะไรแบบนี้เกิดขึ้นทีนี้ขั้นตอนหลังจากนี้มันจะเห็นภาพยังไงบ้างนะครับในกระบวนการเพราะว่าพอกกต.มีมติออกมาแบบนี้ปุ๊บตอนนี้จับตากันว่าคำร้องของกกต.ที่จะส่งให้กับศาลนั้นเนี่ยจะเกิดขึ้นวันนี้หรือวันพรุ่งนี้เร็วหรือไม่เพราะว่าเบื้องต้นเองกกต.ก็บอกว่าเดี๋ยวจะให้ระยะเวลาเนี่ยสองวันนี้ในการร่างคำร้องนะครับแล้วก็ต้องรอลุ้นกันต่อว่าศาลท่านเนี่ยจะรับวินิจฉัยหรือเปล่ารับหรือไม่รับหรือจะมีการไต่สวนเพิ่มเติม
ครับ ต้องขั้นแรกคือรับหรือไม่รับก่อน
ใช่ครับ
แล้วการประชุมเนี่ยเห็นว่าเขาจะมีขึ้นทุกวันพุธแต่เอาเป็นไทม์ไลน์คร่าวๆสิ่งที่คนอยากรู้คือจะยุบกันเมื่อไหร่อ่ะคือตั้งเขากันมาแบบนี้น่าจะยุบแน่ๆ
อืมอืม อืม